ตอนนี้กำลังเข้าตาจน
เราเรามามองอันนี้
งั้นงั้นเราไปอีกเรื่องแล้วคุณศรีกลัวเวลาไม่ทันนะ <laughs> คือตอนนี้มันมีเรื่องอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังแดงขึ้นมาแล้วเมื่อวานนี้นะฮะค่อนข้างร้อนเมื่อวานนี้มีเรื่องของศาลปกครองนะฮะ ก็เรียกว่าให้คำสั่งคุ้มครอง เรื่องของให้เรื่องคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำที่มีงบประมาณในการจัดการน้ำซึ่งรัฐบาลยิ่งลักษณ์ออกมาบอกให้หยุดไว้ก่อน
ฮะ
นะครับ
ศาลสั่งให้หยุดเนี่ยทีนี้มันมองอะไรเรื่องนี้
ครับ
คือมองว่าหลังจากที่มีม็อบแช่แข็งเนี่ยของพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์มาเสนอให้แช่แข็งประเทศไทยห้าปี
ครับ
ประชาชนตกใจเลยถ้าแช่แข็งแล้วฉันจะอยู่ยังไง <laughs> นะมันไม่ได้มาทุนชัยวัฒน์สินสุวงศ์ขอนายกพระราชทานชาวบ้านเขาก็รับไม่ไหวใช่ไหมมันมันมันผิดมันผิดหลักผิดเกณฑ์ทีนี้งานตอนนี้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
คือกระบวนการตุลาการภิวัตน์กำลังแผลงฤทธิ์นะฮะ ตอนนี้คุณจะเห็นว่าทั้งศาลรัฐธรรมนูญศาลปกครองหรือปปชเนี่ยกำลังทำและสิ่งที่คุณอภิสิทธิ์กำลังทำเนี่ยก็สอดคล้องอันนี้ หลังจากที่ศาลปกครองมีคำสั่งนี้แล้วเนี่ย เอ่อ เอ็น จี โอ ที่เขาฟ้องเรื่องนี้ก็จะไปฟ้องศาลฟ้องปปชให้ถอดถอนคุณยิ่งลักษณ์ นะ ฐาน จะป้องกันน้ำท่วม นะก็เหมือนกันและขณะเดียวกันคุณอภิสิทธิ์จะไปฟ้องปปช ทั้งหมดเนี่ยคือมุ่งไปตรงจุดนั้น
ตอนนี้มันมีคดีคล้ายๆกันสองอันคือคดีอันนี้จะอยู่ที่ศาลปกครองหมดทั้งคู่นะฮะในเรื่องของกรณีคุณถวิลเปลี่ยนสี
อ่า
นั่นเรื่องหนึ่งค้างอยู่นะฮะซึ่งอันนี้เองก็ยังมีการบอกว่าจะไปฟ้องปปชเหมือนกันให้ถอดถอนนายก
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ศาลปกครองอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องนี้
เออ
ก็กำลังจะไปเรื่องที่ปปชเหมือนกันเพื่อจะถอดถอนนายกอีกตกลงว่าทั้งสองอันเนี่ยมีวัตถุประสงค์ในการฟ้องเพื่อจะถอดถอนนายก
ก็มัน มันมองให้เห็นว่าตอนนี้คุณไม่กล้าที่จะทำรัฐประหาร เพราะโลกเขาไม่รับและประชาชนเขาพร้อมที่จะต้าน
ครับ
คุณก็ต้องใช้วิธีการอย่างเงี้ยเพราะคุณอย่างศาลปกครองไอ้ศาลรัฐธรรมนูญท่านบอกเองเนี่ยท่านตัดสินโดยใช้พจนานุกรม
อืม
อ่าท่าน สารพัด ก็ทุกอย่างมันอยู่ตรงนี้
ครับ
มันไม่มีหลักไม่มีเกณฑ์อะไรเลย
อืม
นี่เราถึงมาถามบอกว่าเอ๊ะทำไมถึงกระบวนการมันถึงเกิดอย่างนี้ขึ้นมา เนี่ยทำไมศาลปกครองตัดสินอย่างนี้แล้วเราจำได้ไหมว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ น้ำท่วมหกสิบหกจังหวัด
ครับ
แปดร้อยกว่าอำเภอคนตายแปดร้อยกว่าคนเสียหายยับเยินหนึ่งล้านสี่แสนสี่หมื่นล้าน
ครับ ครับ
นะครับ ความเอ่อเชื่อถือของโลกของเราเนี่ยมันหมดเลยนะ
ครับ
มันไม่มีอะไรเหลือแล้ววันนี้โลกมันแน่นอนแล้วหรือ ก็วันนี้อินเดียน้ำท่วมเนี่ยคนตายประมาณพันคน
ครับ
ผมถ้าอย่างนั้นถ้า เอ็น จี โอ บอกว่าผมเป็นสมาคม ต้านโลกร้อนผมว่าสมาคมต้านโลกเย็น
เอ็น จี โอ โลกเย็น
อ่าโลกเย็น
เอ็น จี โอ โลกร้อน
อ่าเพราะว่าอะไรไหมผมก็อยากให้ศาลปกครองช่วยสั่งห้ามอย่าให้เกิดน้ำท่วมเถอะ
ฮะ
เอออย่าให้เกิดน้ำแล้งสิมันไม่นั้นมันจะอยู่ได้ยังไงประเทศนี้ไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะ
คดีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ในศาลปกครองจริงๆอันนี้เราวางไว้นะฮะเรื่องยื่นปปชต่อต่อนายกเนี่ย ผมว่ามันเป้าหมายมันไปทางนั้นอ่ะแต่อันนี้สมมติในกรณีความเสียหายของประเทศเนี่ยถ้าอยู่ในศาลปกครองจริง ตามคำพิพากษานี้ต้องทำประชามติ แล้วมันจะไปเสร็จสิ้นทันน้ำท่วมไหมฮะ
เออมันต้องใช้เวลาสองปีนะ
อ๋อสองปีนี้ก็ท่วมไปก่อน
แล้วถ้าสองปี คุณคุณก็ต้องบอกศาลปกครองให้หยุดน้ำอย่าให้ท่วมนะ
ให้ท่วมไปก่อน
ต้องมีต้องร้องอีกอันนะฮะ
เออคุณต้อง
คือคือผมว่าเรื่องนี้นะครับคือรัฐบาลก็คงจะใช้สิทธิ์ในการที่จะอุทธรณ์
ครับ
นะครับเป็นฟังท่านปลัดสำนักนายกดร.ธงทองท่านก็บอกว่าคงต้องหารือกับฝ่ายกฎหมายในการที่อุทธรณ์นะครับแต่อุทธรณ์ไปมันก็โอเคก็เป็นสิทธิ์
ฮะ ครับ
ที่ที่ที่สามารถทำได้นะครับแต่ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นแหละ นะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเข้าหน้าฝนแล้วนะ
ครับ
แล้วเกิด เกิดปีนี้น้ำท่วมใหญ่เลย
ครับ
อะไรมันจะเกิดขึ้น
ทีนี้มันมีมีประเด็นที่ไปนักข่าวไปถามเรื่องนี้กับนายกแล้วนายกก็ค่อนข้างจะมีสีหน้าตึงเครียด
อ่าใช่ใช่
นะฮะ แล้วก็บอกว่าเอ่ออะไรที่ดำเนินการไปได้ให้ดำเนินการไป
อืมใช่
นะฮะแล้วท่าทีของรัฐบาลคือยอมรับคำสั่งศาลแต่จะอุทธรณ์หรือไม่อันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
คือคือถ้าคุณเป็นนายกเนี่ยนะครับ คุณจะทำอะไรสักอย่างเพื่อให้บ้านเมืองมันมีความปลอดภัยน้ำไม่ท่วมฝนน้ำไม่แล้งมีเพาะปลูกได้เนี่ยแล้วคุณก็ถูกขัดขวางหมดเนี่ยคุณเป็นนายกคุณจะรู้สึกไง คุณจะเครียดไหม
อันนี้เป็นปัญหาที่รอไม่ได้ด้วย
มันรอไม่ได้อะ
ไม่รอไม่ได้
ฮะ
คือความเดือดร้อนของประชาชนในรัฐบาลรอไม่ได้หรอกครับ ใช่ไหมฮะก็คือถ้ารัฐบาลไม่แก้ปัญหาประชาชนเนี่ยผมว่าก็ไม่ควรจะมาเป็นรัฐบาลด้วยซ้ำไป
อืม ตอนนี้ผมว่าคนที่ตกใจที่สุดคือพี่น้องที่อยู่ในพื้นที่น้ำท่วม
ก็ใช่
คงนั่งตาปริบๆมองศาลปกครองว่าเอาไงกับผม นะฮะ ครับเอาเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีประเด็นในช่วงท้ายรายการเราจะมีประเด็นที่สำคัญสำคัญมาสรุปโดยเฉพาะเรื่องของการปรับเปลี่ยนคณะรัฐมนตรีครับ ท่านผู้ชมอยู่กับรายการนี่แหละประเทศไทยนะครับออกอากาศทุกวัน จันทร์ถึงศุกร์นะเวลาสองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มครึ่งทาง เอ็ม วี ห้า อย่างนี้นะครับก็เป็นรายการซึ่งนำเรื่องราวของประเทศไทยมาพูดถึงกันโดยเฉพาะวันศุกร์จะเป็นเรื่องของการคืบหน้าแล้วก็สถานการณ์ล่าสุดมาวิจารณ์กันในเรื่องของการเมืองนะครับมาถึงในช่วงสุดท้าย ช่วงก่อนนี้เราค่อนข้างจะคุยกันครบแล้ว สัปดาห์ที่ผ่านมามีเรื่องที่เป็นกระแสตลอดสัปดาห์เลยคือเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรีและสุดท้ายเมื่อวานนี้ก็มีการทูลเกล้า นะฮะไปแล้วแล้วก็รายชื่อคณะที่ปรับเปลี่ยนเนี่ยก็ ก็ค่อนข้างลงตัวแล้วล่ะอันนี้นะครับเอ่อมันมีตำแหน่งที่หลายๆตำแหน่งที่น่าสนใจอย่างกระทรวงพาณิชย์ นะฮะอันนี้ก็คงเข้าใจได้เพราะว่ามีความกดดันสูงเหลือเกินนะฮะแล้วก็เปลี่ยนแต่ที่มีความสงสัยมากและผมก็บอกว่าอันนี้แปลกจริงๆฮะ คือกระทรวงกลาโหมฮะ อยู่ดีๆปกติก็จะเป็นทหารนะฮะท่านท่านสุดคำพลท่านยุทธศักดิ์เปลี่ยนมาล่าสุด ท่านนายกนั่งเองฮะ คุณคุณบุญกรมวิจารณ์ยังไงฮะเรื่องนี้
คือจริงๆแล้วในมุมมองของผมนะครับคือไฮไลท์สำคัญในการปรับครม.ครั้งนี้นอกจากกระทรวงพาณิชย์แล้วก็อยู่ที่กระทรวงกลาโหม
ครับ ครับ
นะครับเพราะว่าเที่ยวนี้ไม่ใช่เฉพาะพลเรือนอย่างเดียวที่เข้าไปนั่งกลาโหมนะครับแต่เป็นผู้หญิงนะครับเป็นสุภาพสตรี
ใช่ครับ ผู้หญิงด้วย นี่ครั้งแรกในประวัติศาสตร์เลยนะ
นะครับ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ด้วย
อ่าใช่ใช่ฮะ
นะครับเมื่อก่อนเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าตั้งแต่ตั้งแต่เปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นต้นมานะครับคนที่จะไปนั่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหมต้องเป็นทหารนะครับ
ฮะ ครับ ครับ
แล้วเป็นทหาร แล้วก็ไม่ใช่ทหารธรรมดานะ
ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอดีตผบทบผบสูงสุด
อ่า ครับ
ต้องคุมกำลังมาก่อน
ก็เรียงลำดับกันไปนะฮะ
ต้องคุมกำลังมาก่อน
อ่าครับ
นะครับแล้วมายุคหนึ่งก็ เปลี่ยนจากทหารมาเป็นพลเรือนสลับกันบ้างนะครับอย่างคุณชวนก็เป็น
ครับ ครับ ครับ
รัฐมนตรีกลาโหมนะครับ
คุณชูคุณสมัครคุณสมชาย
นั่นก็ยัง นั่นก็ยังไม่เท่าไหร่แต่เที่ยวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์สำคัญเพราะว่าหนึ่งเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ผู้หญิงไปนั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับก็คือท่านนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรถามว่าเป็นเรื่องดีไหมผมว่าเป็นเรื่องดีในสายตาของผมนะ
ครับ
หนึ่งก็คือว่าเป็นการยอมรับอำนาจอธิปไตยอำนาจของประชาชนนะครับเพราะว่า
อืม มันดูเป็นประชาธิปไตย
มันเป็นประชาธิปไตย
ฮะฮะครับ
นะครับเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์ได้รับเลือกตั้งมาจากประชาชนประชาชนมอบอำนาจมาให้เพราะฉะนั้นคุณยิ่งลักษณ์จะไปนั่งตำแหน่งไหนก็ได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหรือตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมซึ่งปกติแล้วเนี่ย ส่วนใหญ่ก็เป็นทหารอย่างที่ผมกลับเรียนไปแล้วนี่เป็นเรื่องกันประการที่สองนะครับ คนอาจจะสงสัยอาจจะกังวลใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีท่านสวมหมวกหลายใบเหลือเกินนะครับเป็นทั้งนายกรัฐมนตรีงานนายกรัฐมนตรีก็เยอะอยู่แล้ว
อ่าครับ ครับ
นะครับแล้วงานรัฐมนตรีกลาโหมล่ะจะไม่นั่นเหรอคือตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านนอกจากเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีท่านยังเป็นผู้อำนวยการกรมนด้วย
ใช่ครับ
นะครับ
ครับ
ผู้อำนวยการกรมนนะครับท่านก็ทำอำนาจอยู่แล้วแต่ว่าถ้าไปนั่งตรงนั้นมันก็ไม่เพิ่มภาระให้นะครับเพราะว่าหนึ่งก็คือยังมีรัฐมนตรีช่วยว่าการอยู่นะครับแล้วในงานในกองทัพหรืองานในกระทรวงกลาโหมเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปกังวลเลยเพราะว่า ปกติเขาเขาเป็นระบบของเขาอยู่แล้ว
ฮะ
นะครับมีสายการบังคับบัญชาตั้งแต่ปลัดกระทรวงผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการเหล่าทัพเขามีปลัดกระทรวง
ครับ ฮะ คุมนโยบายเท่านั้น
เออ ครับคือรัฐมนตรีว่าการก็ไปให้นโยบายแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นผมว่าเรื่องนี้ไม่ต้องไปวิตกแทนท่าน
ครับ ทีนี้มองในภาพพจน์กองทัพทีนี้ตอนนี้ภาพพจน์กองทัพที่มีหัวหน้ากองทัพที่เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้หญิงเนี่ย พี่ศรีมองภาพพจน์กองทัพเปลี่ยนไปไหมฮะ
เดี๋ยวผมถามว่าไอ้เยอรมันกับไทยเนี่ยมันใครจะเดินใครด้อยความเจริญกว่ากัน
ไม่กล้าตอบแล้ว
เยอรมันเนี่ยเยอรมันเนี่ย
ฮะ
รัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้หญิงนะ
ใช่ครับ
สเปนรัฐมนตรีกลาโหมเป็นผู้หญิงแถมยังท้องด้วย
ครับ ครับ ฮะ
มันเป็นเรื่องปกติของระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ทำไมทหารแล้วทหารของทั่วโลกเนี่ยเขาไม่ได้สนใจนะเขาสนใจว่าคำสั่งชอบด้วยกฎหมายหรือไม่
ฮะ ฮะฮะ
เขาดูตรงนี้รัฐมนตรีกลาโหมมาทำไมเขามาคุมนโยบาย
ครับ
เขาไม่ได้มาซื้ออาวุธไม่ได้มาซื้ออาวุธเกาหลีหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดอย่างนั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหม
ฮะ ฮะ
ทีนี้การที่คุณยิ่งลักษณ์มาเป็นเนี่ยมันก็มีเบื้องหน้าเบื้องหลังนิดนึง ก่อนหน้านี้ก็เคยพยายามที่จะให้คุณยิ่งลักษณ์มาเป็น
ครับ
ปีห้าห้า นะปีห้าห้านะแต่ตอนนั้นก็รู้สึกยังไม่พร้อมกัน
ครับ
นะทางก็เออขัดข้องก็ยังไม่ทำกัน ก็และมาต่อมาเนี่ยระยะใกล้ๆเนี่ยก็เคยมีการเสนอให้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยท่านเป็นเรื่องกลาโหมไหมล่ะบ้านเมืองจะได้มีความปรองดองเพราะท่านเป็นผบ
ไม่ไป ท่านไม่ไป
ท่านไม่ไปไม่ไปทีนี้มันเกิดปัญหาขึ้นมา
ฮะ
อันนี้เราก็พูดตรงไปตรงมานะครับเพราะว่า ไอ้ตำแหน่งรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ย มันก็ใหญ่นะคุมกองทัพนี่นะ
ครับ
แล้วคุณทักษิณก็เป็นนักเรียนเตรียมทหาร ก็มีนักเรียนเตรียมทหารรุ่นสิบโอ้ทุกคนก็คิดว่า ผมสมควรเป็นรัฐมนตรีกลาโหมเหมือนกันเมื่อคุณสุขพลเป็นได้
ครับ ครับผมก็ต้องเป็นได้
ทำไมคนอื่นไม่ได้เป็นบ้าง มันก็เลยไปรุ่นเลยทั้งคุณโอ๊คก็ฝากทั้งคุณดูไบก็ฝากทั้งคุณหญิงพจมานก็ฝากโอ้มันหลาย
ครับ ครับ
หลาย เท่าที่เลยเท่าที่มีรายงานข่าวมาคุณยิ่งลักษณ์คนรู้สึกปวดหัวเต็มทนก็เลยโทรไปหาปรึกษาพี่ชายว่าเอ๊ะถ้างั้น
อันนี้
เป็นเองดีกว่า
อันนี้อันนี้ข่าวลือหรือว่าข่าวจริงๆฮะ
เป็นรายงาน เป็นรายงานข่าวเขา
รายงานข่าวเลย
ครับรายงานข่าวมา
นะฮะ ครับ
บันทึกออกมาไปแต่ขณะเดียวกันถูกต้องไหมถูกต้อง เพราะว่า ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ สังดูว่าการทำงานคุณยิ่งลักษณ์กับผบ.เหล่าทัพไปด้วยกันได้ไหม นะแล้วก็โดยเฉพาะคุณประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยทำงานด้วยกันประสานได้อย่างดีนะครับและผบ.เหล่าทัพก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรท่านนายกนะและขณะเดียวกันไปถามความเห็นคุณสุขพลสุวรรณทัพเนี่ย ท่านก็บอกว่าเป็นเรื่องปกติเลยเพราะเราเราทัพรับได้นะครับที่เรามามองความเปลี่ยนแปลงของท่านนายกเนี่ย
ฮะ
เอ่อเมื่อสักสองสามวันที่ผ่านมาก็มีบทความชิ้นหนึ่งอยู่ในหนังพิมพ์ประชาชาติธุรกิจ
ครับ
เขาเขียนบทความอย่างนี้บอกว่าระยะสองปีที่เป็นนายกเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เปลี่ยนมาก
ครับ
แกร่งขึ้นกล้าขึ้นแล้วก็ เป็นตัวตัวเองมากขึ้น
ครับ
ยกตัวอย่างนะครับคือนอกจากจะขยันทำงานแล้ว เจาะติดทุกประเด็นนะฮะแบบที่ว่าทำงานเป็นนะฮะ เเขายกตัวอย่างในการประชุม